หลังจากหมิวลาออกจากสมาคม Badminton แห่งประเทศไทย เมื่อวาน ฟังดีๆนะ ลาออกเมื่อวาน วันนี้หลังจากคุยกับรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณธรรมนัส พรหมเผ่า เธอกลับมาเล่นซีเกมแล้วครับ ครับ ผมแค่จะบอกแค่นี้แหละครับ เรื่องวุ่นๆของการแข่งขันซีเกมที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในปีนี้ ปัญหาก็คือการ กีฬาแห่งประเทศไทย โดยเฉพาะสมาคม Badminton แห่งประเทศไทย ที่มีมือวางอันดับต้นๆของโลกอยู่ในประเทศไทยด้วยนะ ปรากฏว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามือวางอันดับต้นๆเนี่ยนะครับ ก็คือคุณหมิว-พรปวีณ์ นักกีฬา Badminton หญิงมือหนึ่งของไทยดีกรี 4 เหรียญทอง ซีเกม แชมป์เวิลด์ทัวร์ 3 รายการ และมือวางอันดับ 6 ของโลก พูดมาแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม เขาประกาศถอนตัวจากการแข่งขันกีฬาซีเกม โดยบอกว่าระบบที่ทางสมาคม Badminton การกีฬาแห่งประเทศไทยวางเอาไว้เนี่ยทำให้ เขารู้สึกว่าไม่ใช่กระตุ้นการพัฒนาที่จะสามารถแข่งขันได้บนพื้นฐานที่เหมาะสม อาจจะใช้ภาษาแตกต่างกันบ้างนะครับ แต่ที่พยายามจับใจความฟังมาก็คือ ก่อนหน้านี้เนี่ยสมาคม Badminton เคยมีดราม่าเรื่องลดเบี้ยเลี้ยงของนักกีฬาลงเหลือ 6,000 บาท 6,000 บาทเนี่ยนะครับ เบี้ยเลี้ยงที่ว่านี่คือคนที่เขาได้มือวางอันดับ 6 ของโลกก็ได้ 6,000 นะได้ 6,000 คำถามคือทำไมนักกีฬา top form อย่างเงี้ยเก่งๆแบบเนี้ยถึงได้ค่าแรงต่อเดือนแค่หลักพัน เขาบอกว่าในตอนที่ทางสมาคมหรือกกทเนี่ยกำหนดให้ต้องมีการ ทดสอบทางร่างกายเนี่ยปรากฏพวกเขาเหล่านี้ไม่มาเข้าร่วมทดสอบ ก็เลยถูกปรับลดเงินจากหลายหมื่นเหลือแค่ 6,000 บาท แต่ทางนักกีฬาสมาคม Badminton เองเนี่ยคุณหมิวเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวแทนที่ออกมาแย้งบอกว่าอ้าวก็ตอนนั้นหนูไปแข่งให้กับประเทศไทยอยู่ที่ต่างประเทศหนูจะมาทดสอบได้ยังไง สมาคมก็รู้ไม่ใช่เหรอคะหนูไปในนามประเทศไทยนะ และเธอก็ทิ้งท้ายไปว่าถ้าอยากจะคุยอะไรกันให้รีบเข้ามาคุยนะคะเพราะว่าการแข่งขันกีฬาต้องใช้สมาธิค่อนข้างสูง ต้องใช้เวลาเตรียมตัวเตรียมใจและอยู่กับตัวเอง ร้อนไปถึงคุณธรรมนัสพรหมเผ่าอ้าวคุณธรรมนัสพรหมเผ่ามาเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ คุณธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยนะครับเป็นประธานของกกทครับเป็นประธานของการกีฬาแห่งประเทศไทย และในปัจจุบันเนี่ยดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีอยู่ เมื่อทราบข่าวว่ามีปัญหาเรื่องนี้ก็ได้มีการสั่งการไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้ลงมาแก้ปัญหาเรื่องนี้โดยทันที เพราะนักกีฬาที่กำลังมีประเด็นเนี่ยคือความหวังของคนไทยที่จะได้เหรียญทองซีเกมครับ เราอยากให้นักกีฬาเราคว้าเหรียญทอง เราต้องช่วยกัน support นักกีฬาด้วยครับ อย่าอะไรก็ตามที่มันทำนักกีฬาเสียสมาธิเนี่ย เราต้องไม่มีครับ คนมันเหมือนนักมวยอ่ะแต่นี่นักแบดกำลังจะขึ้นไปสู้แล้วมีประเด็นหลังบ้านกัน สมาธิมันไม่ 100% จิตใจมันไม่ 100% แต่เวลาเราได้เหรียญกันมาเราเฮทั้งประเทศใช่ไหมครับ แต่เบื้องหลังของความสำเร็จเราต้องช่วยผลักดันนักกีฬาของเราด้วย อย่างไรก็ตาม ผมเชื่อว่าเรื่องนี้สมาคม Badminton แห่งประเทศไทยจะแก้ปัญหาให้คนไทยได้ คนไทยอยากมีความสุขนะ มันทุกข์มานานแล้วมันเครียดมานานแล้วขอเหรียญทองมาชดเชยความสุขที่ขาดหายไปหน่อยครับ มันมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องสมาคม Badminton แห่งประเทศไทยด้วยนะครับ กฎหมายฉบับนี้เรียกว่าพระราชบัญญัติส่งเสริมกีฬาอาชีพ 2556 เป็นกฎหมายให้ความคุ้มครองนักกีฬาอาชีพ โดยกฎหมายเนี่ยเขาจะบอกเอาไว้ว่าต้องสนับสนุนสิทธิประโยชน์แก่นักกีฬาอย่างเต็มที่ เช่นมาตรา 31 ระบุเอาไว้ว่านักกีฬาอาชีพจุดๆมีสิทธิได้รับการคุ้มครองช่วยเหลือส่งเสริม และการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการหักเบี้ยเลี้ยงซึ่งเป็นสวัสดิการพื้นฐานของนักกีฬาเพียงเพราะไม่อาจมาทดสอบร่างกายในวันที่กำหนด ดูจะขัดกับเจตนารมณ์ของกฎหมายที่บอกว่าต้องช่วยเหลือและสนับสนุนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกฎหมายพระราชบัญญัติส่งเสริมกีฬาอาชีพ สมาคมแบดทำผิดกฎหมายหรือเปล่า ผมสงสัยครับ